โอ้โห น้องเดมี่ ภาพนี้เริ่มมีซิกแพคอ่อนๆ แบบคุณแม่ลิเดียแล้ว เป็นสาวน้อยขวัญใจพี่ๆ หลายๆ คนเลยล่ะคะสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลิเดียศรัณย์รัชต์กับคุณพ่อแมทธิวดีน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าน้องเดมี่เนี่ยมีความฮอตที่ไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลย เพราะด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าชังทำให้หลายๆ คนตั้งฉายาให้สาวน้อยคนนี้ว่า สาวน้อยแป๋วแหวว และขึ้นแท่นเป็นลูกสาวแห่งชาติเลยล่ะค่ะ การันตีได้จากยอดการติดตามใน อินสตาแกรม ที่มากถึง เจ็ดแสน follow เลยทีเดียว ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของคุณแม่ลิเดียได้โพสต์ภาพของน้องเดมี่ขณะที่หนูน้อยนั้นยืนและสวมใส่ชุดนางเงือก โดยระบุแคปชั่นว่าเดมี่เงือกน้อย โดยภาพนี้นั้นจะเห็นว่าชุดที่น้องเดมี่ใส่เป็นเสื้อครึ่งเอว และมีอยู่หนึ่งภาพน้องเดมี่เหมือนว่าจะมีซิกแพคอ่อนๆด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นการเขมวพุงที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แบบนี้พี่ๆแฟนคลับจะไม่หลงรักได้ยังไง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ